โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบ A Dusty Trip นะครับผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ เป็นแบบที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมก็รู้คร่าวๆมาว่ามันเป็นแบบเกี่ยวกับซ่อมรถขับรถอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงคนเล่นเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องมาลองเล่นกันนะครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกับแก๊งนี้ด้วย อ้าว เอามาให้ผมเข้าอ่ะ โอเคมาแล้วเข้าเกมมาแล้ว อ่ามาถึงเราก็จะมีเตียงไว้นอนนะครับใช่หรือเปล่า <laughs> มีรถด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรถรถในฝันของเรานะครับ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย โลโก้กูไม่เห็นอะนะครับ น่าจะเป็นโตโยต้านะครับ มีซิงค์ล้างจานด้วยนะครับ อุ้ยไอเชี่ยกูเป็นลูฟี่ หมัดยางยืด อ๋อ นี่หล่อรถเรา อันนี้คือรถเราใช่ไหม กด E นั่ง โอเคขับไม่ได้นะครับ ลองทำอะไรก่อนอย่างแรก เราต้องซ่อมรถใช่ไหม แล้วด้วยที่ผมเป็นวิศวกรเนี่ย บอกเลยว่า โคตรง่ายนะครับ อย่างแรกเราต้องเอาล้อมาก่อน นะ แล้วก็แขนเราที่มันยืดได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ พายุมา คน กูต้องทำยังไงต่อ พายุมาเพื่อน เพื่อนกูหายไปไหน อ๋อ เพื่อนเราไปหาเครื่องยนต์นะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรานี่น่าจะเป็นแบบ แนวโปรแกรมเมอร์แฮกเกอร์นะครับ รู้จักลักษณะแล้ว นะ มีใส่แว่นแบบ วี อาร์ นะครับผม อยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนกันหมดอะ เขาอยู่ไหนกันหมดแล้วอะ อยู่ไหนวะเพื่อน มันอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ เพื่อน อ๋อ มันไปรถแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยรอด้วย <laughs> เอา รถพัง ไม่ใส่เหรอ อ่ะ อยู่ไหนอะใส่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ หรือมันใส่ข้างหลัง ใส่ตรงไหนวะ <laughs> เฮียเลยเนี่ย เปิดกูโยนแม่งทิ้ง <laughs> โยน กูดึงล้อกูดึงล้ออื้อ กูดึงล้อ กูดึงล้อแม่งทิ้งอะ ทำลาย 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 มันถ้ามันมีโหวตให้ให้เตะคนออกได้กูน่าจะโดนเตะคนแรกแล้วนะเนี่ย แล้วทำไมรถมันคว่ำไว้ ทำไมรถมันคว่ำอย่างเงี้ย ปุ๊บ ไปเร็ว กลัวละ กลัวละ เราไม่กดมอเตอร์ไซค์แล้วมันไม่เติมอ่ะ อ๋อมันต้องโอเพนก่อน อ๋อมันต้องไอ้นี่ก่อนโอ้โหกูก็โง่ตั้งนาน เอ้า อ่าได้ยัง อ้าว อ๋อมันขัดได้อ๋อเอาไว้ได้มาขัด อ่ะกดเมาส์ซ้ายกดเมาส์ซ้ายเพื่อเติม อ่ะ กดเมาส์ซ้ายกูกดแล้ว แล้วไหนไม่เห็นเติมเลย ไปนู่นก็ได้ โอ้ยคันนู้นไม่ก็ไปไม่ได้อีกวีเลย <laughs> คันนู้นไม่ก็ไปไม่ได้อีกไอ้ห่า ขออนุญาตเริ่มเกมใหม่นะฮะ เมื่อกี้มันเกิด เหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดน้อย อ้าวแล้วเปิดยังไงวะเนี่ย เปิดเปิดอ่า ปึ๊บอืมอ๋อ ลูฟี่นี่เองไอวีเนี่ย อ๋อมันมีติดด้วยมันมีติดด้วยอ่าอ่า ขัดหน่อยขัดดิอ๋อ ก็นึกว่ามันเอาไว้ล้างจานอย่างเดียวมันเอามาขัดรถได้ด้วยนี่หว่า เอาเอาเอานี้ใส่แทน เออนั่นแหละเอา เอาไม่เอาอันนี้เออโอ้โหโคตรเท่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เอาดึง อันนี้มันจะได้แบบไต่เข่าได้ เออเอามาเอามา เนี่ยแหละ เนี่ยแหละของเท่ แป๊บหนึ่ง เออ ของเท่เลยเนี่ยของเท่ อันนั้น อันนั้นเอามา อ่ะเอามา ใส่ไป เออโอ้โหของเท่ <laughs> เอาใส่เข้าไป ใส่ใส่ไปได้ ใส่ไปได้เอาแม่งออกมา ปึ๊บ มา ช่างคิวเอง ช่างคิว ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง ใส่ดิ ใส่ดิวะ เอาเอารถละเออเออเอออ่า เออดีไป ดีไป แม่งเอ้ยแต่รถข้างหน้ามีปะ เนี่ยรถข้างหน้ามีอยู่นี่ว่ะอ๋อเพื่อมันเอาไว้ข้างหน้าใช่ปะ ใช่ไหมแต่ดูดิ อ๋อ เราไปกันสองคนก็ได้เพื่อน โอเคครับเราไปหา engine เนี่ย เอ้ยแต่ว่า engine มันอยู่กับเราแล้วนี่หว่า อ๋ออยู่นี่ อ่า มา อ่าอ้าว อ้าว อ้าว เชี่ย แล้วมึงปล่อยให้กูอยู่คนเดียว โอ้โห สุดยอดเพื่อนดีเด่น อ่ะ ไปเพื่อน เฮ้ยเกมนี้ผมเริ่มมีหวัง เพื่อนรู้สึกแบบว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาก เราช่วยกันใช่ไหมเพื่อน อ่า อันนี้มีเท่าไหร่ ในนี้มีมีกี่ลิตรวะเนี่ย มีไม่จำกัดหรอ โอเคครับเหมือนจะหมดถังแล้วนะฮะ ไปครับผม สตาร์ทรถ อ่า ไปเพื่อน พร้อมจะไปกันหรือยัง คือตอนนี้เราจะไม่ทิ้งเพื่อนนะครับ ไป let's go เออเออแล้วมันเปิดยังไงอ่ะ เปิดประตูค้างยังไงวะ ไป ตามรถ อ่า ตามรถ ตาร์ทดิตาร์ทเป็นปะนี่ ก็เป็นไปดิ อ๋อผมรู้แล้วอ่ามันต้องใช้มือกด คืออะไรคุณจะขับอ่าจะขับจะขับ จะขับจะขับเอาไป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  เออสตาร์ทรถมึงยังสตาร์ทไม่เป็นมึงจะขับ เอาเพื่อนออกไปหนึ่งแล้วอะ แล้วเพื่อนอีกคนน่ะ เอาแล้วมึงขึ้นไปทำอะไรบนหลังคาน่ะ ขับแม่งไปเลยทิ้งแม่งไปเลย ไปไหนเหรอวะ อย่าบอกนะมันอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> อย่าบอกนะว่ามึงอยู่ข้างบน โอเคครับคือจุดหมายต่อไปผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ ว่าจุดหมายมันมีอะไรบ้างมีอะไรให้ทำบ้างนะครับ เออ คือผมก็ไม่ทราบ นะครับ กูย้ายไปข้างหน้าได้ไหมอ่ะ อ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย อ้าว <laughs> น้ำมันหมดเหรอ น้ำมันหมดเพื่อน น้ำมันหมดหรือมันพังวะเนี่ยมันชนหินน่ะ แล้วมันมันจะดันรถยังไงวะกูจะดันรถยังไงนี่ โอเคน้ำมันหมดแล้วนะครับ แล้วมึงจะขับไปยังไงเพื่อน น้ำมันมันหมดแล้ว เอ้ยเราไม่ปิดฝาน้ำมันหรอน้ำมันมันเลยหมดไวเกี่ยวปะ น้ำมันหมดแล้ว <laughs> โอเคครับก็ ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครอยากให้มาต่อ part หน้าก็ คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเออ หรือใครอยากเล่นด้วยก็ บอกบอกมาได้นะครับเออ เดี๋ยวหาช่องทางช่องทางหนึ่งมาเล่นด้วยกันแล้วกัน โอเคก็คลิปนี้ไปแล้วแล้วกันนะครับน้ำมันหมดนะกูขี้เกียจไปเริ่มแมปใหม่ละ นะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ See you again ครับ